นี่เดี๋ยวต้องย้ำใช่ไหม
ย้ำ
ตัวของ โอลิงเนี่ยมันมีข้อต่อขายไหม
มีพวกนี้มีหมดใช่
มีใช่ไหม อ๋อมีซื้อใส่ได้เหมือนข้อต่อปกตินะ
ใช่ ยาก
อันนี้ชุดย้ำนะ ย้ำข้อต่อ ย้ำข้อต่อนะครับ ชุดย้ำนี่ 3,000 กว่าบาทกันนะ
ใช่
ใช่ไหมเห็นขายอยู่
แพงชุดย้ำแพง
แต่ต้องเป็นตัวแท้นะ
ของเทียมไม่มี
อืม
ของเทียมไม่มีขายต้องยี่ห้อดีๆหน่อย
อืม
ถ้าเป็นของดีๆแพงเลยอะ4-5 พัน
อืม ยับเสร็จแล้ว
ยัง นี่แค่ดันเข้าไปตัว
ก็ไม่ดัน
ต้องบานหัวอีก
เอาบานหัวอีก
บานหัวคือว่าไม่ให้ตัวนี้มันถอนออกมา เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการบานหัว
เหมือนที่มาจากโรงงานเนี้ย
ใช่
ที่มันบานปิด
ใช่บานปิด
ดูนะครับเพื่อนๆเผื่อทำเองได้ที่บ้านแต่ว่าต้องไปซื้อตัว
ตัวย้ำแพง
ย้ำ
ตัวย้ำแพง
<laughs> ตัวย้ำแพง ไปหายืมเพื่อนก่อนก็ได้ <laughs> ซื้อตัวย้ำมายังไม่คุ้มเลยทำเอง
ทำเองไม่ว่าเสียอีกต่างหากงานงอกเลย
เข้า เขาทำที่ร้านเสียค่าแรง200 บาท300 บาทคุ้มกว่าอีก สำหรับพวก DIY อยากทำก็ได้ อันนี้
ย้ำแล้วจะบานเงี้ย
ไปหนึ่งตัวแล้ว ตัวที่สอง มันครอบใช่ไหมมันครอบแล้วก็อัด
มันเป็นเหมือนเบ้าหนมครกเบ้าบานออกไปเป็นแท่งเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี้ย กลมๆไหมพอหัวบนแหลมปุ๊บมันจะเราแทงเข้าไปปุ๊บมันจะบานเรื่อยๆบานเรื่อยๆ
อ๋อเหมือนทำพวก แอร์ที่มันทำบัตรทำที่บาร์แฟร์นะ
แบบนั้นมันเหมือนกัน
หัวบานแฟร์นะ
ใช่
อ๋อ
บานไม่ให้มัน ดันออกมาตัวนี้
มันต่างกับรถเล็กกันนะรถเล็ก
ตัวเล็กไม่มี
ไม่มีนะ
มีข้อต่อเดียว
รถเล็กข้อต่ออย่างเดียว
แต่บางยี่โซ่บางยี่ห้อมีข้อต่อให้นะรถใหญ่
เนาะ
ใช่แก้ขัดไปก่อน บางทีแบบว่าไปโซ่ขาดเนี้ยไปต่อโซ่แล้วเรามีข้อต่อสำรองไง
อันนี้ก็ต้องขี่เบาๆใช่ไหม
ใช่ ข้อต่อถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ข้อต่อแม่งแข็งแข็งจริง โหกดแทบไม่ลงข้อต่อ
ปิด เหมือน